บทสาธยาย เรื่อง โคมยสูตร ก้อนมูลโค และจักรวรรดิที่สอนซึ่งอนิจจัง ที่มาจากพระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย ขันธวาระวรรค ขันธสังยุต มัชฌิมปัณณาสะ ปุพพวรรค เจริญพร ญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ผู้มีความเลื่อมใสในพระสัทธรรม แห่งองค์พระศาสดา ในวาระนี้ อาตมาจะขอน้อมนำเอา โคมยสูตร เป็นพระสูตรที่สี่ในปุพพวรรคมาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับรับฟัง คำว่า โคมยะ ในภาษาบาลี หมายถึง มูลโค พระสูตรนี้จึงเป็นพระสูตรที่ว่าด้วยการใช้ก้อนมูลโค มาเป็นอุปกรณ์สำคัญในการแสดงธรรม เพื่อชี้ให้เห็นสัจธรรมอันยิ่งใหญ่ที่ซ่อนอยู่ในสรรพสิ่ง ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเล็กน้อยหรือยิ่งใหญ่เพียงใด นี่คือพระสูตรที่ตอบคำถามอันเป็นนิรันดร์ที่ว่ามีสิ่งใดบ้างไหมในโลกนี้ที่จะคงอยู่เป็นนิจนิรันดร์ หัวใจของพระสูตรนี้คือการปฏิเสธความเที่ยงแท้ของอัตภาพทุกขนาด และยืนยันสภาวะอนิจจัง ด้วยการยกความยิ่งใหญ่ในอดีตชาติของพระองค์เองมาเป็นเครื่องแสดง เรื่องราวได้เกิดขึ้น ณพระเชตวันมหาวิหาร เมื่อภิกษุรูปหนึ่งได้ทูลถามพระผู้มีพระภาค ถึงสิ่งที่จะเที่ยงแท้ยั่งยืนในขันธ์ห้า พระพุทธองค์ตรัสตอบอย่างเด็ดขาดว่า หามีไม่ จากนั้นเพื่อที่จะทำลายความสงสัยให้สิ้นซาก พระองค์ทรงหยิบก้อนโคมัยอันเล็กน้อย ปริตตังโคมยะปินทัง ขึ้นมาในพระหัตถ์แล้วตรัสว่า ดูกระภิกษุ การได้ซึ่งอัตภาพ แม้จะมีประมาณเล็กน้อยเพียงเท่านี้ ที่จะเที่ยงแท้ยั่งยืน มั่นคง และไม่แปรปรวน ก็ยังไม่มีเลย แล้วทรงแสดงเหตุผลที่ลึกซึ้งต่อไปอีกว่า ดูกระภิกษุ ถ้าหากว่าการได้อัตภาพแม้เพียงเท่านี้ จะเป็นสิ่งที่เที่ยงแท้ได้ไซ การอยู่ ประพฤติพรหมจรรย์เพื่อความสิ้นทุกข์โดยชอบ ก็จะไม่พึงปรากฏ นี่คือประเด็นที่สำคัญยิ่ง พระองค์กำลังชี้ว่า เพราะสรรพสิ่งไม่เที่ยง การหลุดพ้นจึงเป็นไปได้ หากมีสิ่งใดเที่ยงแท้ยั่งยืน สิ่งนั้นก็จะกลายเป็นสมอที่เหนี่ยวรั้งเราไว้กับวัฏฏะสงสารตลอดไป เพื่อที่จะตอกย้ำสัจธรรมข้อนี้ พระองค์จึงได้ทรงเล่าย้อนไปสู่อดีตชาติ ครั้งที่ทรงเป็น พระเจ้ามหาสุทัศนจักรพรรดิพระองค์ตรัสว่า ในครั้งนั้น ทรงมีนคร แปดหมื่นสี่พัน แห่ง มีกุสาวดี ราชธานีเป็นประมุข ทรงมีปราสาท แปดหมื่นสี่พัน องค์ มีธรรมปราสาทเป็นประมุข รวมถึงช้าง ม้า รถทึก และทรัพย์สมบัติอีกมากมายนับไม่ถ้วน ล้วนแล้วแต่มีจำนวน แปดหมื่นสี่พัน ทั้งสิ้น แต่ในความเป็นจริงที่ได้ทรงใช้สอยเป็นประจำนั้น มีเพียงอย่างละหนึ่งเท่านั้น แล้วแล้วก็มาถึงบทสรุปที่สะเทือนใจที่สุด ดูกระภิกษุ สังขารทั้งปวงเหล่านั้น ได้กลายเป็นอดีตไปแล้ว ได้ดับไปแล้ว ได้แปรปรวนไปแล้วด้วยประการฉะนี้ ดูกระภิกษุ สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงอย่างนี้แล สังขารทั้งหลายไม่ยั่งยืนอย่างนี้แล เพียงเท่านี้ก็ควรแล้วที่จะเบื่อหน่าย ควรแล้วที่จะคลายกำหนัด และควรแล้วที่จะหลุดพ้นไปจากสังขารทั้งปวง หลักธรรมสำคัญที่เราควรน้อมนำเอาไปพิจารณาจากพระสูตรนี้ คือ หนึ่ง ขนาดไม่มีความหมายต่อหน้ากฎแห่งอนิจจัง พระพุทธองค์ใช้อุปมาที่อยู่คนละขั้ว คือ ก้อนมูลโคที่เล็กที่สุด และจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เพื่อสอนความจริงข้อเดียวกันว่า ไม่ว่าอัตภาพหรือสังขารนั้นจะเล็กเท่าก้อนมูลโค หรือยิ่งใหญ่ดุจจักรวรรดิ มันก็ล้วนแต่ตกอยู่ภายใต้กฎเกณฑ์เดียวกัน คือความเสื่อมสลาย มันสอนให้เราเลิกแสวงหาความมั่นคงในวัตถุหรือสถานะ เพราะมันไม่มีอยู่จริง สอง ความไม่เที่ยง คือประตูสู่การหลุดพ้น พระสูตรนี้ชี้ให้เห็นปรมัตถสัจจะว่า ความไม่เที่ยงไม่ใช่ข้อเสียของโลก แต่ความไม่เที่ยงคือเงื่อนไขที่ทำให้การหลุดพ้นเป็นไปได้ เพราะไม่มีสิ่งใดยึดเราไว้ได้อย่างถาวร เราจึงสามารถปล่อยและพ้นจากมันได้ การเห็นอนิจจังอย่างแจ่มแจ้งนั้น จึงไม่ใช่การนำไปสู่ความหดหู่ แต่คือการนำไปสู่ความหวังและอิสรภาพที่แท้จริง ขอให้เราทั้งหลาย จงน้อมนำเอาคำสอนอันลึกซึ้งนี้ มาพิจารณาจักรวรรดิน้อยๆของเราเอง ไม่ว่ามันจะยิ่งใหญ่หรือเล็กน้อยเพียงใด จงตระหนักรู้เถิดว่า มันเป็นเพียงสังขารที่รอวันแปรปรวน และจงใช้ปัญญาเห็นความจริงข้อนี้ เพื่อเป็นเหตุให้เกิดความเบื่อหน่าย คลายกำหนัด และมุ่งหน้าสู่ความหลุดพ้น อันเป็นบรมสุขที่แท้จริง ขอความเจริญในธรรม จงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร